แพนเค้ก เขมนิจใส่บาตร สารวัตรหมี บวชแฟนคลับร่วมอนุโมทนาบุญ แพนเค้ก เขมนิจใส่บาตรพระหมีหลังสามีเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์บวชถวายเป็นพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าและทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่เมื่อวันพ่อวันที่ห้าธันวาคม หกสิบหกที่ผ่านมาร่วมอนุโมทนาบุญสำหรับสารวัตรหมีพันตำรวจโทศักดิ์สุนทรเปรมานนท์สามีของนางเอกแถวหน้าแพนเค้ก เขมนิจเข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อย โดยพระหมีได้ฉายาว่าพระปิยสุนทโรหมายถึงผู้รักในความดีเช้าวันที่เจ็ดธันวาคมหกหกแพนเค้กโพสต์รูปภาพใส่บาตรให้กับพระหมีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอทเคมานิโตะเดินทางไปทำบุญตักบาตรให้พระใหม่ณวัดเทพสอนธรรมารามโดยเช้าวันก่อนหน้าเธอและแม่แพมก็ได้ไปใส่บาตรพระใหม่เช่นเดียวกัน เผยว่าเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับงานบุญครั้งนี้ด้านเพื่อนร่วมวงการบันเทิงและแฟนคลับแสดงเข้ามาคอมเมนต์อนุโมทนาบุญงานบวชพระใหม่กันทั่วหน้าอาทิอนุโมทนาบุญสาธุค่ะขออนุโมทนาบุญนะคะอนุโมทนาบุญด้วยครับพี่พแนงกราบอนุโมทนาบุญด้วยนะคะขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าสารวัตรหมีจะสึกเมื่อไหร่อย่างไรก็ตามทีมงานเดอะไทเกอร์ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ